หมอลำหอมจันทร์อยากให้คนไทยหันมา ฮักและสามัคคีปรองดองกันเด้อพี่น้อง ฟังก่อนลำก่อนนี้จักหน่อย เอาฮานี่คนไทยนี่คนไทยนี่สามัคคีดีแน่ ดีแน่ ดีแน่สามัคคีแท้งแท้ดียิ่งกว่าโซเนวละก็ดีเลิศเลวดีเลิศเลวในเรื่องสามัคคีความไม่ตีแม่นปองดองฮักกะละทั้งค่ายหญิงชายพร้อมกลมเกี่ยวเหนียวแขนหญิงชายพร้อมกลมเกี่ยวเหนียวแขนทั่วประเทศในและแคว้นแดนใต้ฝ่ายเหนือสามัคคีเอื้อเฟื้อตะวันออกตะวันตกรวมและเป็นกกก่อเดียวฮักกะละพันเกี่ยวกลมเกี่ยวและกระชับสัมพันธ์กลมเกลียวและกระชับสัมพันธ์ ร่วมกันก็ต้องดีสุดแสน แดนทุกทุกแดนของไทยแลนด์ท้องถิ่นแหลมทองเอารวมรวมกันปองดองเอารวมรวมกันปองดองหวังประคองรักกันกลมเกลียวหวังประคองรักกันกลมเกลียว เกลียวเอาเกลียวเอาเกลียวกระชับสัมพันธ์ร่วมกันสุขสันต์ทุกท่านปองดองร่วมใจประสานทุกวงการแล้วก็คงเจริญเกินฉุกเฉินแล้วก็รวมพลังหวังเอาไว้ชาวไทยน้องพี่สามัคคีฮักใครกันไว้อย่าวาง ทุกทางก็คงสมปองทุกทางก็คงสมปองช่วยกันประคองแผ่นดินพระราชาศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยขอให้เราจงรักภักดีขอขอให้เราจงรักภักดีให้สามัคคีทุกคนละทั่วแดนไทยแลนด์ฮักกะละดียิ่งไทยแลนด์ฮักกะละดียิ่งผู้หญิงเฮาร่วมกันทุกฝ่ายเป็นกองหนุนทรงใจฮักใคร ไปให้คู่สู่แดนแก้มเป็นเวลาแฟนแฟนหนาแก้มเป็นเวลาแฟนแฟนหนาพ้นอาสาชายแดนทุกใครต่อชอรอสอทุกท่านทหารพันช่วยกันเต็มที่ให้สามัคคีดีเด่นละให้เป็นคนไทยให้เต็มร้อยให้เต็มร้อย คอยเห็นบ้านมาเงาเฮืองหงละพอลุงแม่ป่าคงเบาดังนางเบิดสู้ทางท้องถิ่นขัดสนเบิดสู้ทางท้องถิ่นขัดสนรวมพลังอารมณ์พ้นซอยกระเพียงพร้อมออมชมละกันทุกทุกแดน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 ไทยแลนด์ก็ต้องเป็นสวรรค์ ไทยหวังทุกวันรักสัมพันธ์ก็สวรรค์ถิ่นไทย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  เอาไทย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  ร่วมใจละกันทุกทุกคน คงเอาคงเอาคงรักสามัคคี หากมีความรักทุกแห่งไม่มีภัยมาแอบแฝงไทยแข็งแรงและก็รวมปองดองภัยทางพ้องและไม่มาราวีมีความรู้ให้มาสู่ซอยคอยหาเรียบคุ้มของไว้บ่ถอยหวังคอยรวมกันทุกคนหวังคอยรวมกันทุกคนก็คงบันดลให้เราสมหวังหากรวมพลังคงได้สมปองขอขอท่านช่วยกันประคองขอ